สำหรับวันนี้นะคะ ก็ได้มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับวันนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจแอดในการคำนวณเลข ขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์แอดด้วยนะคะ ประจำนะคะวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เดือนสิงหาคม หกห้า นะคะ หวยลาวพัฒนา วันนี้แอดให้ติดรูปเบิ้ลนะคะ วันนี้แอดให้รูดห้าค่ะ เจาะเม็ดเดียวห้าหนึ่งนะคะ หวยลาวพัฒนารูดเบิ้ลรูดห้าเจาะห้าหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางหวยลาวพัฒนาของแอดนะคะ แอดปาร์ตี้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ